สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ในเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน วันที่สิบห้ากันยายนเป็นวันสุดท้ายครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษทุกคนที่แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีขณะนี้ย้ายราศีแล้วครับ จากราศีมิถุนภพเรือนมรณะเข้าสู่ราศีกรกฎภพเรือนสุภะนะครับ ซึ่งจะได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคนพิจิกแน่นอน ก็เต็มตัวเฮกันได้เลย ตั้งแต่วันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังไม่ผิดครับ ตุลาคมถึงธันวาคม สองเดือนครึ่งเท่านั้นนะครับ อยู่ในราศีกรกฎนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาก็จะโคจรเข้าสู่ราศี มรณะเหมือนเดิมนะครับ เขาเรียกว่าถอยหลังกลับไปที่ราศีมรณะนะครับ หรือเขาเรียกว่าถอยข้ามราศีนั่นแหละ ก็จะอยู่ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งจนถึงกลางปีหน้าถึงจะโคจรอีกครั้งหนึ่งในราศีกรกฎนะครับ ในรอบสอง อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ ชิมลางก่อนสองเดือนครึ่งนะครับ ถือถึงจะน้อยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้ เพราะอย่างน้อยคนพิจิกจะได้หายใจหายคอได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับฟังสำหรับคนราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกันเลยครับ จุดกำเนิดตนุราศีพิจิกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีพิจิกตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาว พฤหัสบดีนะครับ โคจรอยู่ในราศีมิถุนภพเรือนมรณะก่อน แล้วเดี๋ยวไปทำความเข้าใจกับสุภะ เพราะว่ามันจะได้เข้าใจไทม์ไลน์ว่า เอ่อสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงคืออะไร ตรงนี้เป็นยังไง พอเปลี่ยนเข้าสู่ราศีสุภะแล้วจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีในเรือนมิถุนเนี่ยเป็นประนะครับ คำว่าประแปลว่าความไม่มั่นคง ไม่แน่นอน ไม่มีเสถียรภาพ เท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าเส้นประก็คือปุปุปะปะมันไม่เหมือนเส้นตรงที่ขีดต่อเนื่องถูกไหมครับ ดังนั้นคำว่าประคือความไม่ต่อเนื่องและการไม่ประจำ ดังนั้นจึงหมายถึงว่ามันต้องไปมีความเกี่ยวพันกับบุคคลอื่น เกี่ยวพันกับอย่างอื่นนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับความไม่เสถียรอะไรบางอย่างนะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระกับเจ้าเรือนปุตตะ กระดุมพระเนี่ยแปลว่าการเงินนะครับ ปุตตะเนี่ยหมายถึง บุตรบริวาร การเริ่มต้น ความเสี่ยง การลงทุน สิ่งที่มัน เอ่ออารมณ์หมายถึงสิ่งที่มันมา support ความต้องการของเราอะนะครับ แล้วก็หมายถึงความ สมหวังความเฉลิมฉลองการสนุกสนานอะไรแบบนี้ครับ create idea นะพอไปอยู่ในเรือนมรณะก็เสียหมดเลยนะครับกระดุมพระไปเป็นประในเรือนมรณะแปลว่ามีแต่ค่าใช้จ่าย มีเงินก็จ่ายไปจ่ายไปจ่าย คือได้มาจ่ายไปรับซ้ายจ่ายขวาทำนองนี้คือคนพิจิกมักจะมีเงินรั่วเงินไหลในช่วงหนึ่งปีนี้ตั้งแต่วัน ที่ห้า อ่าไม่ใช่ขออภัย สิบสาม สิบสามพฤษภาคมอ่าสิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนับไปหนึ่งปีนะครับก็คือกลางปีหน้าเนาะ ก็จะมีเงินรั่วเงินไหลได้มาเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่ก็ไหลเอาหมดเลยนะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของมรณะได้ พินทุบาทนะครับได้ตำแหน่งพินทุบาทคือตำแหน่งไม่ดีครับพินทุแปลว่าจุดบาทแปลว่าอุบาทจุดที่มันมีรอยร้าวรอยรั่วรั่วในดวงชะตาทำให้เกิดความ ปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินภาวะการเงินไม่คงทนไม่เสถียรภาพที่ดีก็จะมีเงินรั่วเงินไหลเงิน ออกตลอดจ่ายตลอดนะครับเป็นลักษณะนี้ ที่พินทุบาทดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะหมายถึงความ พึ่งใครก็ไม่ได้แถมยัง เอ่อเขาเรียกเหมือนกับ ทำคุณคนไม่ขึ้นทำนองนั้นนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ใครที่มีดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุนคือคนเกิดประมาณปีมะเสงมะเมียนี่นะครับ จะต้องระมัดระวัง ถ้าดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุนจะเป็นคนที่ ทำคุณคนไม่ขึ้นทำ อะไรก็ไม่ได้หวังหมายถึงผลที่หวังก็ไม่ตอบแทนเราอะก็จะป่ะครับคือเหมือนกับเราต้องทำเองทั้งหมด ไม่มีใครช่วยไม่มีตัวช่วยนะครับไปพึ่งใครหันหน้าพึ่งใครก็พึ่งไม่ได้เหมือนไม้ขี้หลักปักขี้เลน เราไปจับเราไปพึ่งพิงหน่อยมันก็ล้มมันก็หักมันก็ ล่มนะครับมันก็ไม่สามารถคงอยู่สภาพนั้นได้ระยะยาวดังนั้นเนี่ยก็พึ่งตัวเองให้มากสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุนคือเป็นประด้วยคุณคิดดูว่าเสียสาม สามตำแหน่งที่เสียหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีตกมรณะคือเสียหนึ่งคือดาวทุกอย่างอยู่ในเรือนมรณะเสียหมดสอง ดาวพฤหัสบดีเป็นพินทุบาทนะครับตัวที่สามคือเอากระดุมพระที่ดีกับปุตตะซึ่งเป็นเรือนภพที่ดีทั้งคู่ด้วยนะไปตกเอามรณะก็คือเอาภพดีลงภพเสียมันก็เลยเสียไงครับก็เลยกลายเป็นว่าเสียสามต่อนะครับ และพินทุบาทเนี่ยคนพิจิกเนี่ยฟาดไปแล้วสามดวงนะครับ ดาวพฤหัสบดีในเรือนมรณะเป็นพินทุบาทดาวมฤตยูเล็งลักษณ์เป็นพินทุบาทดวงแตกดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งของราศีมีนภพปุตตะเป็นพินทุบาทคนราศีพิจิกกวาดเรียบสามรางวัลครับแต่ตำแหน่งเสียหมดเลยนะครับก็เอาเป็นว่าใคร คือมันไม่แปลกว่าคนพิจิกน่าจะไม่ดีนะครับเพราะว่าพินทุบาทสามดวงเนี้ยแต่ตอนนี้เหลือดวงเดียวแล้วนะอ่าเพราะว่าดาวเสาร์โคจรข้ามราศีเป็นราศีกุม เมื่อ ปลายเดือนที่แล้ว นะครับก็คือปลายเดือนสิงหานั่นเองส่วน เอ่อดาวพฤหัสบดีก็ย้ายละสองตุลาคมตอนนี้ยังนะเดี๋ยวสองตุลาคมจะย้ายไปที่เรือนสุภะก็สองเดือนครึ่งเนี้ยจะเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆคนพิจิกจะได้หายใจหายคอเหลือแค่มฤตยูดวงเดียวที่เล็งรักแต่เขายังอยู่อีกตั้งสามปีครึ่งนะครับอืมตามจริงมันสี่ปีตอนนี้เหลือประมาณสามปีครึ่งกว่านะครับอยู่ที่ราศี พฤษภเล็งลัคนาราศีเกิด ก็ยังมีปัญหาเรื่องคู่อยู่เหมือนเดิม คนพิจิกเนี่ยมีปัญหาเรื่องคู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับตั้งแต่ดาวมฤตยูเข้ามาเนี่ยแล้วก็เจอกันเยอะด้วยเพราะเราทายไปมันก็ถูกอ่ะก็ เออเคยทายบอกว่าระวังเรื่องของความรักมันไม่ค่อยสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงมักจะต้องพลัดพรากห่างไกลหรืออาจจะเออเขาเรียกว่า มีปัญหาเรื่องของความรักก็มาปรึกษาความรักเยอะแยะเลยครับว่าเออมันมีปัญหา แบบ ทำยังไงดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะนั่นแหละก็คือดาวมฤตยูเล็งรักมันยังอยู่อีกประมาณสามปีครึ่งจนถึงสามปีกว่าๆนะครับสามปีครึ่งกว่าๆนะอืมก็บางคนจะร้องอูเลยครับก็เอาเป็นว่ามันเจ็ดปีนะมันก็นานพอสมควรอ่ะแล้วก็ทุกคนนะครับต้องเจอหมดนะไม่ใช่ว่าไม่เจอนะหนึ่งชีวิตเราอ่ะต้องเจอแน่ๆนะครับดาวมฤตยูเล็งรักเนี่ยต้องเจอกัน กลุ่มรักไม่น่ากลัวครับแต่เล็งรักเนี่ยน่ากลัวนะครับผมเคยโดนมาแล้วครับอืม แต่ว่าโชคดีตอนนั้นไม่มีความรักก็เลย เอ่อหมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ไม่มีความรักพูดผิดไม่มีคู่รักไม่มีคนรัก ตอนนั้นโสดนะครับก็เลยทำให้ ไม่เจอความปัญหาตรงนี้ครับไม่มีหุ้นส่วนไม่มีคู่ครองไม่มีหุ้นส่วน นะครับแล้วก็ ผ่านพ้นมาแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าใครโสดอยู่ก็ดีใจด้วยนะครับยินดีด้วยมันเรื่องน้อยลงไปอีกเรื่องนึงนะครับใครมีคู่ก็ระวังไว้มันต้องเจอยังไงก็ต้องเจอมฤตยูนี่แรงมาก มฤตยูไม่มีเจ้าเรือนไม่สามารถสืบหาค้น สิ่งที่มันจะเกิดได้ มันจะเกิดขึ้นโดยกะทันหันจำคำนี้ไว้เลยครับมันจะเกิดขึ้นโดยกะทันหันมันเป็นเรื่องที่แบบ แปลกๆเรื่องที่มันแบบเหนือความคาดหมายนะครับมฤตยูเนี่ยหมายถึงต่างชาติดังนั้นเนี่ยต้องเลือกคนต่างชาติจำไว้นะครับใครอยากมีความรัก แต่ต้องคุยไปก่อนอย่าเพิ่งรีบคุยไปเลยสามปีนะครับสามปีครึ่งเนี่ยคุยไปก่อนให้มันไปตกมรณะก่อนเราถึงสามารถ มีคู่ได้เพราะว่าหมายถึงคู่ที่จริงจังคีปได้อะเพราะว่าถ้าเราคีปตอนนี้ปัญหาก็จะมีความผันผวนนะครับ มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีหรอกแต่มันแค่บอกว่ามันผันผวนคำว่าผันผวนหมายความว่าความรักจะขึ้นขึ้นลงลงครับเออวันสามวันดีสี่วันไข้อืมเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลามันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับ ถ้าไม่มีดาวมารวบมากลุ่มด้วยมันก็โชคดีหน่อยแต่ถ้ามีดาวมากระตุ้นอีกนะครับวุ่นวายอีกงั้นก็ว่ากันไปอ่ะจบทีนี้เรามาดูกันต่อที่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีดาว ดาวพฤหัสบดีกระทบกับดาวหลายดวงอีกยกให้ว่ากันนะครับ ตอนนี้ เราดูที่ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีมรณะเข้าสู่ราศีสุภะก่อนนะครับดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งอุดและมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะดีมากเรียกว่าตำแหน่งของธรรมเกณฑ์นะครับคนพิจิกได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ของดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งเพิ่มเติมอันนี้คือพิณฑุบาทอันนี้คือธรรมเกณฑ์ พฤหัสบดีเป็นอุดเป็นมหาอุดแปลว่ามีอำนาจสูงส่งนะครับเขาเรียกว่ามีวาสนามีบารมีหนึ่งปีครับที่คุณจะมีวาสนามีบารมีกับเขา มีลักษณะอะไรการเงินการทองการลงทุนความสมหวังจะได้ดีมากๆ กระดุมพระสุภะมีคนมีผู้ใหญ่คอยช่วย ขอโทษครับมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ เปิดช่องทางการเงินให้เราอะขยับขยายทางช่องทางการเงินเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับได้เงินรายได้มาแบบเป็นกอบเป็นกำเพราะอุดหมายถึงมากนะครับหมายถึงจำนวนมากดังนั้นหมายถึง เอ่อเงินกองท่วมหัวครับประมาณนั้นอันอันนี้คือพูดพูดแบบดูโอเวอร์นิดนึง คือให้เราเห็นภาพแต่ไม่ได้หมายถึงจริงนะ เงินอะไรจะมากองท่วมหัวได้มาอยู่ในธนาคารครับ ต่อไปปุตตะสุภะปุตตะสุภะคือการ บุตรจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับแต่อาจจะต้องมีการเสียตังค์ไปนะก็ก็อาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากเลยแต่ว่าจะได้รับการศึกษาขั้นสูงนะครับดังนั้นบุตรจะไปเรียนต่อก็ปล่อยเข้าไปนะครับ จะได้ไกลตัวกับเราหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเข้าไปได้ดีไปแล้วดีไปแล้วเจริญไปเลยนะครับปล่อยให้เขาไปเลยเราอย่าไปห้ามอย่าไปอะไรเพราะว่าการศึกษาทำให้เขาอ่ะจะมีเงินในอนาคตยิ่งเรียนยิ่งได้เงินคนพิจิกเนี่ย ถ้าลูกอะนะ ยิ่งมีคือลูกดีเงินก็ดีเงินดีเดี๋ยวลูกก็ดีนะครับเอาเป็นว่าดาวดาวเงินกับดาวลูกเป็นดาวดวงเดียวกันพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ย ใครรวยลูกก็จะดีใครลูกดีเดี๋ยวก็จะรวยนะครับเอาเป็นว่าเลี้ยงลูกให้ดีแล้วกันนะคนพิจิกเนี่ยนะครับ ทีนี้ไปเรียนสุภาเนี่ยหมายถึงการเรียนการศึกษาครับ <coughs> ขออภัยครับสุภาเนี่ยหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนใช้ชีวิตต่างแดนนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่าเติบโตนะครับแล้วก็ไปสู่อนาคตที่ดีอาเสียงแหบไปเลยขออภัย ก็อาจจะฟังยากนิดนึง แต่ว่าพยายามทำดีที่สุดแล้วเพราะว่ามัน control เสียงไม่ได้อะเนาะต้องเข้าใจเพราะว่าผมเป็นโรคภูมิแพ้ อ่ะทีนี้พอพระฤหัสบดีมาเป็นตำแหน่งเนี่ยคือมันมีแต่ดีไม่ต้องคือมันไม่เสียไม่ต้องคิดมากแต่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งก่อนคือในพื้นดวงของเราครับดาวมันอยู่ประจำตรงไหนอะ มันมีดาวดีหรือดาวร้ายอยู่ตำแหน่งราศีมังกรกับราศีกรกฎหรือไม่ถ้าไม่มีโชคดีมากอย่างผมอะ เกิด อ่าไม่ได้เกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเนาะแต่ผมอะมีดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้ครับกับดาวเกตกุมกัน ดังนั้นพฤหัสบดีอยู่ตรงตำแหน่งนี้ก็จะไม่ได้ทำลายแล้วดาวพฤหัสบดีเจอกับดาวเกตก็ดีด้วยซ้ำเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเจอดาวเกตเนี่ยมันหมายถึงการต่อยอดประสบการณ์นะครับการเอ่อเพิ่มเติมความรู้ด้านของ ลึกลับนิดหนึ่งอ่าก็หมายถึงว่าอาจจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์หรือศาสตร์ลึกลับทั้งหลายนะครับก็จะเป็นลักษณะของการต่อยอดที่ดีเพราะว่าดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดเนี่ยมันก็จะตรงกันในระหว่างของผมที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้พอดีด้วยมันก็จะหมายถึง ความรู้การศึกษาเนี่ยจะได้ศึกษาขั้นสูงขึ้นจะเจาะลึกเยอะมากขึ้นนะครับก็คือจะมีการพัฒนาขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับถ้าเรียนรู้นะก็จะพัฒนาขึ้นอย่างมากอันนี้สำหรับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยก็ถือว่าพระหัสบดีมาในตำแหน่งที่ดีมากส่วนคนพิจิกก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ กระดุมพระสุภะปุตตะสุภะก็จะหมายถึงอีกแง่มุมหนึ่งจะหมายถึงการลงทุนนะครับการลงทุนแล้วจะเกิดประสบความสำเร็จด้านการเงินครับนั้นคุณอยากลงทุนลงทุนได้เลยแต่ต้องดูพื้นดวงก่อนนะว่าตัวเองเหมาะกับการลงทุนช่วงนี้หรือไม่ คือภาพรวมมันได้นะแต่บุคคลไม่ได้เหมือนกันเช่นสมมติมีดาวเสาร์อยู่นี่ราหูอยู่นี่เสาร์อยู่นี่ราหูอยู่นี่อันนี้เต็มตัวไม่ต้องทำอะไรหรอกครับอยู่เฉยๆดีกว่าเดี๋ยวมันก็ดีของมันเองนะครับ คือดีเรื่องเรื่องของตัวเองแต่มันอาจจะมีข้อเสียเข้ามาด้วยเพราะว่าคนพวกนี้จะได้ทุกขลาภนะครับคนที่มีดาวเสาร์กับราหูอยู่ที่ราศีมังกรกับราศีกรกฎเนี่ยจะได้ทุกขลาภเรียกว่าขัดแย้งกับพฤหัส ราหูดีกว่านะแต่เสาร์เนี่ยลายหน่อยเพราะว่าเสาร์เนี่ยจะขัดแย้งกันนะครับดังนั้นเนี่ยพระหัสบดีก็อาจจะให้ทั้งคุณและโทษในตัว ตามจริงพระหัสบดีไม่ให้โทษหรอกดาวเสาร์ให้โทษนะครับ ก็เอาเป็นว่า มีดีมีเสียไม่เหมือนกันต่อให้ราศีเดียวกันและลัคนาเดียวกันก็คือหมายถึงว่าดีดีไม่เท่ากันเสียเสียไม่เท่ากันแต่ดีเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันแต่มีเรื่องดีไม่เท่ากันแต่บางคนมีเรื่องเสียเข้ามาด้วยนะครับแต่ใครที่ไม่มีดาวร้ายก็จะดีไม่มีเสียนะครับ ก็เอาเป็นว่า ยินดีด้วยกับตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีจะเข้ามาในตำแหน่งธรรมเกณฑ์อ่ะลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง จำไว้นะครับดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งสุภาเนี่ยมันหมายถึงผู้ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยพบปะผู้ใหญ่จะถูกคอจะถูกใจ การเงินก็จะไหลมาเทมา เราพยายาม connection เรื่องการเงินเข้าไว้ผู้ใหญ่เขาจะเอื้อเขาจะเกื้อเรื่องการเงินบางทีอ่ะ ไปให้เขาแบบหมายถึงว่าสปอนเซอร์สุภาไม่ไม่ได้หมายถึงเครื่องดื่มสปอนเซอร์หมายถึงเอ่อ help help helper นะครับผู้ช่วยเหลือก็จะ สามารถช่วยเหลือเราในเรื่องของ เอ่อการลงทุนหรือจะหมายถึงการเริ่มต้นการเริ่มต้นดีมากยิ่งไปต่างถิ่นต่างแดนยิ่งเจริญครับอืมคนพิจิกเนี่ย จำไว้นะครับคนพิจิกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ได้หมายถึงทั้งหมดส่วนใหญ่มักไปได้ดีต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศใครไปต่างประเทศดีมากในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของกรกฎแต่ว่าใครยังไปไม่ได้สองเดือนครึ่งเนี้ยยังไม่ต้องตกใจรีบ plan ไว้เดี๋ยวกลางปีหน้าดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่กรกฎอีกครั้งหนึ่งค่อยไปตอนนั้นก็ได้ครับตอนนี้แค่รู้ไว้ก่อนว่าโอกาสดีๆคนพิจิกกำลังจะมาแล้วนะแต่ แต่ดาวเสาร์จะในเรือนปุตตะมันก็ยังไม่ดีเท่าตอนนี้ตอนนี้สองเดือนครึ่งนี้ดีที่สุดนะครับบอกไว้ก่อนว่าสองเดือนครึ่งนี้ดีที่สุดเพราะเสาราหูในเรือนพันธุนี่มันดีแล้วก็มฤตยูเล็งลัคมันก็ยังต้องเล็งต่อไปนะครับมันก็ยังทำอะไรไม่ได้เนาะดังนั้นพฤหัสบดีอ่ะอยู่ในตำแหน่งเนี้ยแล้วดาวเสาร์ไม่อยู่มันดีมากแล้วตรงเนี้ยมันดีมากแล้วแต่ใครจะทำทันหรือเปล่าสองปีครึ่งเอ้ยขอโทษสองเดือนครึ่งเนี้ยใครจะทำทันหรือเปล่าบอกไว้เลยว่าใครทำทันรีบเลยครับรีบเรื่องน้ำขึ้นละรีบโกยนะครับรีบตัก อันนี้คือดาวดวงใหญ่แต่ต้องไปพิจารณาดาวดวงเล็กอีกทีหนึ่งสมมติว่าจะไปเรื่องอะไรอะไปทำงานไปเรียนหรือจะไปอะไรแล้วก็ต้องดูอีกทีดาวรายเดือนประกอบว่าดาวดวงนั้นต้องไม่เสียด้วยนะในช่วงเวลาสองเดือนครึ่งนั้นไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสบดีดีดาวเสาร์ราหูดีดาวมฤตยูเล็งดวงเดียวไม่เป็นไรแต่ดาวที่จะไปดันเสียอันนี้ก็ไม่ได้นะ รบกวนดูนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าผมบอกว่าดีแล้วดีหมดไม่ใช่นะครับอันนี้ดีหมายถึงพื้นฐานโดยรวมสองเดือนครึ่งน่ะดีแต่สองเดือนครึ่งนั้นยังไม่ได้เจาะจงว่าเดือนไหนดี มันมีสองเดือนไงแล้วช่วงไหนดีอีกก็ยังไม่รู้ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะทำอะไรใหม่ๆแบบจริงจังอ่ะแนะนำว่าดูดวงส่วนตัวดีกว่าอย่ามัวแต่ขี้เหนียวเงินนะครับบางคนเนี่ยดูฟรีแบบอ๋อดูฟรีก็ได้ก็ก็เหมือนกันน่ะไม่เหมือนครับถ้าเหมือนจะดูดวงส่วนตัวทำไมแล้วจะต้องเสียตังค์ทำไมถูกไหมเออเขาจะต้องเสียตังค์มาดูทำไมในเมื่อมันเหมือนกันมันไม่เหมือนครับดังนั้นเนี่ยเราจะได้ดูเป็นของตัวเองแล้วก็ดูสามารถดูได้ทั้งชีวิตได้ด้วยหมายถึงว่าดูภาพรวมของเราว่าเราเป็นคนยังไงนิสัยยังไงเอ่อควรจะต้องเกี่ยวพันกับอะไรด้าน เขาเรียกว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไรนะครับเราจะต้องทำยังไงที่จะให้ชีวิตดีและโชคลาภมาจากสิ่งไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูครับควรจะอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศหรือควรจะอยู่ถิ่นเกิดดีอะไรเงี้ยก็ต้องดูไว้ ดูครั้งเดียวในชีวิตก็ใช้ได้ตลอดชีวิตแล้ว อย่างน้อยดูตรงนี้ก็ยังดีครับเพราะเป็นไกด์ไลน์อย่าลืมว่าดวงชะตาเนี่ยคือแผนที่แห่งกรรม คนเราจะรวยไม่ได้รวยที่ดวงชะตาบอกแต่รวยจากดวงชะตาบอกแล้วทำตามดวงครับเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่กำมือของเราอยู่ที่น้ำมือของเราอยู่ที่สมองการคิดการตัดสินใจและการกระทำของเราเป็นตัวตัดสินว่าเราจะรวยหรือไม่รวยไม่ใช่ว่าดวงบอกว่ารวยแล้วเราทำเฉยๆปกติมันก็รวยไม่ใช่ครับแต่มันหมายถึงเราต้องทำให้ถูกกับดวงมันถึงจะรวยเร็วนะครับถึงจะรวยได้ดีเพราะว่าจังหวะมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าทำผิดที่ผิดเวลาก็ไม่รวยนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีองค์ประกอบเยอะเราต้องเข้าใจต่างๆคำว่ารวยไม่ได้ง่ายครับถ้าง่ายขนาดนั้น โลกใบนี้คงไม่มีเศรษฐีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอกครับถูกปะคนฐานะปานกลางกับจนรวมกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับคิดดูสิดังนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นหนึ่งใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะยากมากนะครับดังนั้นเนี่ยกรุณาเข้าใจโลกด้วยอย่าแค่คิดแค่ฝันแต่ ไม่ได้ทำความเข้าใจกับมันเลย คนจะรวยรวยยังไง บางคนยังไม่รู้เลยครับ แล้วอยากจะรวยเฉยๆ มันก็รวยไม่ได้หรอก เพราะเราไม่เข้าใจความว่ารวย ว่าคนจะรวยรวยจากอะไร บางคนคิดได้แค่ว่าซื้อหวยรวยเบอร์แล้วจะถูก แล้วแบบรวยเนี่ย อันนั้นน่ะมันมันยากมาก ยากมากๆ เพราะว่าไม่มีใครมีราชาโชคบริสุทธิ์ในดวงชะตาเยอะขนาดนั้นหรอกครับ ถ้ามันมีมากขนาดนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คงขยับเป็น สอง เป็น สาม ตั้งนานแล้วมั้งเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ